เอาละนักเรียนใหม่ทุกคนนะครับ พร้อมหรือยังที่จะเริ่มเทอมใหม่ วันนี้พี่นะครับเรียกว่าพี่สรละกันนะครับ ในฐานะรุ่นพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปเยี่ยมชมทุกซอกทุกมุมของ Scholomance Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนเวทมนต์ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่กันตลอดเทอมนี้
สถาบันเวทมนต์ คุณงามความดีขาจรขจาย
ลัทธิโทษทีนะข้าพูดผิด
แต่อย่าเตือนเอาไว้ห้ามขบฏแหกคอก
Scholomance Academy นะครับเป็นโรงเรียนเวทมนต์ที่ก่อตั้งโดยอาจารย์ใหญ่เคลทุศาสตร์นะครับอาจารย์เป็นคนชอบเวทมนต์สาย dark นิดๆนะครับแล้วก็เป็นทาสแมวด้วยเผื่อใครยังไม่รู้ โดยพลังและก็ความสามารถของอาจารย์ใหญ่เนี่ยยังเป็นความลับอยู่แต่คิดว่าไม่นานเกินรอเนี่ยเดี๋ยวจะก็มีพวกแบบตัวป่วนไปสืบมาได้นะครับและคิดว่าเด็ดกว่ายุคของน็อกสลามัสแน่นอน เนื่องจากเป็นโรงเรียนเวทมนต์นะครับทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีการสอนศิลปะการใช้เวทมนต์แบบหลากหลายแขนงมาก ซึ่งมีวิชาให้เลือกลงถึง สิบ คลาสด้วยกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีหลักสูตรที่ผสม สอง คลาสไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เราเรียกสิ่งนี้ว่า Duo Class นะครับ ซึ่งการ์ดออกมาเนี่ยจะเป็นสีแบ่งครึ่งๆ แบบนี้ อ่า ตัวอย่างนะครับก็คือกระสุนวิวัฒนาการย้อนกลับนะครับ เป็นการ์ด Duo Class ที่เป็นลูกผสมระหว่างกระสุนมนตราของ Mage และการวิวัฒนาการย้อนกลับของ Shaman ก่อเกิดเป็นพลังใหม่นะครับทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะมาจากคลาส Mage หรือว่าคลาส Shaman เนี่ยก็สามารถนำการ์ดนี้ไปใช้ได้นะครับ เพื่อเป็นการกำจัด minion ขนาดใหญ่ของฝั่งตรงข้ามด้วยเพียง หนึ่ง mana เท่านั้น นอกจากการ์ดใบนี้แล้วนะครับ ยังมี Duo Class ที่ออกมาในส่วนเสริมนี้ทั้งหมด สี่สิบ ใบด้วยกัน รับรองว่านักเรียนที่อยากลองพลังของเพื่อนข้างห้องเนี่ยได้ใช้กันแบบเต็มอิ่มแน่นอน ซึ่งในการ์ดระบบ Duo Class นี้ครับจะมีถึง สิบ ใบด้วยกันที่เป็นระดับตำนานนะครับ นั่นก็คือพวกอาจารย์ประจำวิชาต่างๆ นั่นเอง เปิดได้อาจารย์ หนึ่ง คนนะครับ สามารถเล่นได้ สอง คลาสเลยนะครับ นับว่าคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับ และอาจารย์คนแรกนะที่เราอยากแนะนำก็คือชานโดไวคอลนะครับศาสตราจารย์ประจำคลาส Druid Hunter นะ ที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังให้เหล่าสัตว์ทั้งหลาย หรือจะแปลงกายเป็นสัตว์ที่ท่านต้องการก็ได้นะครับ ซึ่งนักเรียนคลาส Hunter หรือว่าคลาส Druid เนี่ยก็สามารถเลือกให้อาจารย์เนี่ยไปทำให้ deck ของคุณแข็งแกร่งได้เนาะ สำหรับอาจารย์คนที่สองของเรานะครับ ก็คืออาจารย์ฝ่ายปกครองนั่นเอง ก็คืออาจารย์คุมประพฤติแกตริงนะครับ เป็นอาจารย์ประจำคลาส Warlock แล้วก็ Priest นะ เป็นอาจารย์ drop สี่นะครับ stat เต็ม สามหก นั่นเอง ความสามารถก็คือเมื่อเราเล่น minion เนี่ยนะครับ จะทำลาย minion ตัวนั้นทันทีนะครับ แล้วก็เรียกนักเรียนเหลือขอใน stat สี่สี่ ขึ้นมารอนะครับ ซึ่งถ้าเล่นกับตัวที่มีความสามารถเสียงสุดท้ายเก่งๆเนี่ย รับรองว่า อื้อหือแน่นอนครับผม สำหรับอาจารย์คนที่สามนะครับก็คือเอดฮันเตอร์ครีนั่นเองเป็นอาจารย์ประจำวิชาพละศึกษานะครับ อาจารย์เนี่ยจะสอนให้เรามีร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับ เมื่อมีอาจารย์อยู่บนสนามนะครับ และฝ่ายเราไม่ว่าจะเป็น minion หรือว่าตัวเราเองเนี่ยทำการโจมตีเนี่ยเราเนี่ยจะมีความสามารถคงกระพันนะครับ ก็คือตีไร้รอยขีดข่วนนั่นเอง ตีไปก็ไม่เจ็บไม่คันไม่ตายด้วยนะครับทำให้การ trade minion หรือการใช้อาวุธเนี่ยไปตี minion ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปลอดภัยหายห่วงไร้รอยขีดข่วนแน่นอนครับผม ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง Hunter แล้วก็ทั้ง Demon Hunter เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็รับรองว่าตีกันมันแน่นอนครับผมสองคลาสนี้ ซึ่งอาจารย์ประจำวิชาที่เหลืออีก เก้า คนเนี่ยจะชื่ออะไรนะครับ มีความสามารถอะไรก็ต้องรอเปิดเผยกันมาเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ก็จะทยอยทยอยกันเข้ามาในโรงเรียนนะครับ รับรองว่ามากันครบทุกคนก่อนที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ สี่ สิงหาแน่นอน และสำหรับเด็กใหม่นะครับ keyword สำหรับโรงเรียนนี้นะครับ มีอยู่สอง keyword ที่ต้องจดจำไว้และต้องใช้ตลอดเทอมนี้นะก็คือ keyword ที่หนึ่งนะสำแดงเวทนะครับการ์ดที่มี keyword เนี้ยจะแสดงความสามารถออกมานะครับ เมื่อมันอยู่บนสนามและเราร่ายเวทเป็นครั้งแรกหลังจากที่มันอยู่บนสนามนะ และความสามารถนี้นะครับ ต้องจำให้ดีนะครับ ว่ามันจะเกิดเพียงครั้งเดียวต่อการ์ดหนึ่งใบเท่านั้นนะครับร่ายเวทครั้งที่สองเนี่ยไม่ activate เนาะโอเค ยกตัวอย่างเช่นติวเตอร์ใจร้ายนะครับ ตอนที่เธอลงมาเนี่ย เธอยังจะไม่แสดงความสามารถ แต่ว่าถ้าเราร่ายเวทมนต์ใบแรกหลังจากที่เธออยู่บนสนามแล้วเนี่ยเธอจะแสดงความสามารถออกมานะครับ โดยการสร้างความเสียหายให้ minion ทุกตัวนะครับ สองแต้ม keyword ที่สองนะครับ ก็คือเวทมนต์ศึกษา การ์ดเวทมนต์ศึกษาเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ทำให้เราเนี่ยช่วยหาการ์ดชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเวทมนต์ การ์ด minion การ์ดอาวุธนะครับ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันจะช่วยลดค่าร่ายของการ์ดใบถัดไปด้วยนะ เช่น ธรรมชาติศึกษานะครับ มันจะสามารถค้นพบการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบเนาะ แล้วก็เวทมนต์ใบถัดไปของคุณเนี่ยค่าร่ายลดลงหนึ่งนะทำให้เราแบบเล่นง่ายมากๆเนาะ เห็นไหมว่าการศึกษาเนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆนะครับ เหมือนท่านจอมเวทคนหนึ่งที่ชื่อว่าคัตก้านะ เคยกล่าวไว้ว่าความรู้คือพลังนะครับ คนกินมังก็คือคนไม่กินเนื้อเนาะ โอเค ท่อนหลังเนี่ยท่านไม่ได้พูดไว้นะครับ พี่เติมเองเผื่อพวกคนไม่รู้กัน อ่า มาพอดีเลยนะครับ เราขอแนะนำเพื่อนใหม่เลยนะครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนที่ความสามารถนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามสนามที่เราเล่นอยู่นะครับ ซึ่งเปลี่ยนได้มากสุดถึง ยี่สิบห้า แบบด้วยกัน เพียงแค่ login เข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะได้ตัวนักเรียนแลกเปลี่ยนใบนี้นะครับ ไปเป็นเพื่อนทันที ทำความรู้จักกันไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องพึ่งพากันถึงจบเทอมเลยทีเดียว บางทีอาจจะต้องใช้ถึงเทอมหน้าเลยด้วยนะครับ ฉะนั้นเป็นเพื่อนกันดีๆ เนาะโอเค ถ้ารู้จักกันแล้วนะครับ เรามาในส่วนของตำราที่ใช้ในเทอมหน้าดีกว่านะครับ เรามีตำราจัดจำหน่ายนะครับสำหรับคนที่จะไปซื้อไปชื่นชมไปอ่านก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า pre-order นั่นเองนะ เรามีจัดจำหน่ายถึง สอง ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกเราเรียกว่าชุด Mega Bundle นะครับ เป็นชุดตำราขนาดใหญ่นะครับ ภายในบรรจุเนื้อหามากมาย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนนะครับหนึ่งก็คือการ์ดชุด Scholomance Academy แปดสิบ ซองนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยมาพร้อมกับชุดการ์ด Scholomance Academy แต่เป็นแบบซองทองอีก ห้า ซองนะ แถมให้ก็คือในซองเนี่ยจะเป็นการ์ดสีทองทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างให้ดัตค่อนข้างอิ่มกันเลยทีเดียว การ์ดตำนานนะ random การ์ดตำนานจากชุด Scholomance Academy นะ ให้ไปเลยฟรีๆหนึ่งใบนะครับ ตำนานและสีทองด้วยนะ ไม่ต้องไปลุ้นว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ให้ไปก่อนเลยให้ไปทำทุนก่อนเลยใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็น Hero Portrait นะครับ อาจารย์เคลทูศาสตร์นะ นักเรียนคนไหนที่เป็นแฟนคลับ mage นะครับ และอยากลองเอ่อแปลงกายเป็นอาจารย์ดูเนี่ยนะครับ ลองได้นะสำหรับชุดนี้นะ มีหลังการ์ดอาจารย์เคลทูศาสตร์ด้วยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน มี Travel Pass นะครับสำหรับสิทธิพิเศษในการเข้าชมรม Battleground นะครับทำให้เล่นได้ง่ายแล้วก็สนุกมากขึ้นด้วย บัตรเข้าลานประลองอีก สี่ ครั้งนะครับสำหรับนักเรียนที่อยากวัดความโหดวัดฝีมือนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้ดีในลานประลองเนี่ยก็จะมีรางวัลกลับมาแบบคุ้มค่าแน่นอนด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยราคา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับนับว่าคุ้มค่าจนแทบคุ้มคลั่งกันเลยทีเดียว ในชุดที่สองนะครับเราเรียกว่า Regular Bundle นะครับหรือว่าชุดตำราทั่วไปเหมาะกับนักเรียนทุกเพศทุกวัยนะครับในราคาเบาๆ ในตำราเนี่ยประกอบด้วยชุดการ์ด Scholomance Academy ห้าสิบห้า ซอง แล้วก็จะมีหลังการ์ดอาจารย์เคลสวยงามตามท้องเรื่องแบบชุดใหญ่เลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเราให้การ์ดระดับตำนานสีทองของชุดการ์ด Scholomance Academy ด้วยอีกหนึ่งใบนะ เอาไปทำทุนเช่นกัน ทั้งหมดนี้นะครับ ราคา สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็คิดว่าชุดนี้น่าน่าจะเพียงพอสำหรับทุกคนให้ผ่านเทอมนี้ไปได้อย่างง่ายดาย อ๋อสำหรับชมรม Battleground นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มสมาชิกใหม่ในเทอมนี้ก็คือ Test Game นะครับ ใครอยากไปลองวัดฝีมือหวดประลองอะไรกับเธอเนี่ย ก็สามารถเข้าชมรมแล้วก็ไปหวดกับเธอได้เลยนะครับ โอเคนะ วันนี้น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงเรียนนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ ก็สัญญาว่าจะมาตอบในทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนตำราด้วยนะครับ จะได้ช่วยผู้พัฒนาเกมนะครับ แล้วก็ caster นะครับ ได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เทอมหน้าก็ขอให้โชค A กันทุกคนนะครับ ก็มีความสุขมากๆครับผม จี จี I love Hearthstone ครับผม สวัสดีครับ
So we won't fall until gravity is gone. We've been on this road too long, so long. And I can't stop.